สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2564 ก่อนหน้านี้นะคะแม่สินนำเสนอคลิปภาพรวมปัจจัยลบกดดันราคาทองคำออกไปนะคะซึ่งจะมีผู้ชมหลายท่านนะคะถามเข้ามาแล้วปัจจัยด้านบวกนะคะมีอะไรบ้างแม่สินก็เลยขอมารวมไว้ในคลิปนี้นะคะซึ่งจะมีทั้งปัจจัยด้านบวกนะคะและก็ปัจจัยด้านลบนะคะที่ส่งผลต่อราคาทองคำนะคะภาพรวมปัจจัยด้านลบที่กดดันราคาทองคำนะคะปัจจัยที่1นะคะการคาดหวังจะเห็นเศรษฐกิจฟื้นตัวภายหลังการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ให้เริ่มเห็นการคาดการเงินเฟ้อนะคะที่จะสูงขึ้น 2. การแข่งค่าของเงินดอลลาร์ในระยะสั้นที่ผ่านมานะคะจากก่อนหน้านี้นะคะที่เงินดอลลาร์อ่อนค่าต่อเนื่อง 3. ความต้องการถือครองทองคำลดลงนะคะหลังจากที่เริ่มจะกระจายวัคซีนส่งผลให้การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะชะลอตัวลงและทำให้ความกลัวในตลาดนะคะลดลงด้วยหากเทียบกับปีก่อนนะคะจะเห็นว่า เงินทุนไหลออกนะคะ อย่างกองทุน SPDR นะคะก็ลดการถือครองทองคำลงต่อเนื่อง ส่วนกองทุน ETF นะคะที่เน้นลงทุนในทองคำทั่วโลกนะคะขายทองคำออกมารวม 135 ตันในช่วง 3 เดือนก่อนหน้านี้เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะคะจนถึงเดือนมกราคมปี 64 นะคะคิดเป็นเงินทุนไหลออกนะคะ 8.1 พันล้านดอลลาร์ 4. กระแสของสินทรัพย์ทางเลือกอื่นนะคะอย่างเช่นบิตคอยน์นะคะซึ่งเข้ามาดึงเม็ดเงินเก็งกำไรที่เคยอยู่ในทองคำออกไปส่วนปัจจัยด้านบวกนะคะที่ส่งผลต่อราคาทองคำนะคะก็จะมีดังนี้นะคะ 1. นโยบายการเงินที่ยังมีแนวโน้มผ่อนคลายต่อไป 2. มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนโยบายการคลังนะคะ 3. การฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศจีนและอินเดียนะคะซึ่งเป็นปัจจัยหนุนความต้องการทองคำในรูปแบบเครื่องประดับ 4. การอ่อนค่าของดอลลาร์นะคะในระยะยาวจากปริมาณเม็ดเงินในระบบนะคะที่มีค่อนข้างมากและหนี้ของสหรัฐนะคะที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องจะเป็นปัจจัยหนุนต่อทองคำนะคะอย่างเช่นในอดีตที่ผ่านมาคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะจากปัจจัยด้านบวกและก็ปัจจัยด้านลบที่มีผลต่อทองคำที่แม่สินนำเสนอนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะส่วนราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2564 อ้างอิงราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะซึ่งตลอดทั้งวันเสาร์มีการประกาศราคาออกมาเพียงครั้งเดียวแล้วก็เป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 25,250 บาท ขายออก 25,350 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 24,801 บาท 76 สตางค์ ขายออก 25,850 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์ที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2564 และเป็นราคาของวันอาทิตย์ และก็เป็นราคาของเช้าวันจันทร์ก่อนที่จะเปิดตลาดนี้ด้วยนะคะ แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะ จากสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะ เปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ ราคาจะเป็นยังไงบ้าง แม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ ที่สำคัญนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ